ทัวร์ลงหลังเพจดังโพสต์ผลงานอัศวิน สามสิบเจ็ด โครงการ ลั่นชัชชาติห้ามเคลม แม้จะผ่านพ้นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครมาแล้วสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ แต่กระแสของผู้ว่าคนเก่ากับผู้ว่าคนใหม่ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมาก ล่าสุดนะคะก็มีเพจ Facebook สถาบันทิศทางไทย ได้โพสต์ผลงานของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร พร้อมระบุในภาพว่า ผลงานอัศวินชัชชาติห้ามเคลม งานนี้ทำเอาทัวร์ลงยับ ชาวเน็ตวิจารณ์หนักทำไมกล้าเคลม บางโครงการ บางโครงการทำก่อนมีผู้ว่าชื่ออัศวินเสียอีก โดยโครงการที่ถูกนำมาโพสต์ผลงานอัศวิน ชัชชาติห้ามเคลม มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ภาพ โดยภาพโครงการที่ถูกนำมาโพสต์ ผลงานอัศวินชัชชาติห้ามเคลม มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ภาพ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาพื้นที่คลองโอ่งอ่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดใช้เป็นทางการในวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การให้บริการเรือไฟฟ้าเส้นทางคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ถึงท่าเรือตลาดเทวราช เปิดใช้งานเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเปิดบริการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียวแบริ่งสมุทรปราการ เปิดให้บริการเมื่อเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต เปิดให้บริการช่วงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การทำธนาคารน้ำใต้ดินตามจุดต่างๆของกรุงเทพมหานคร การเพิ่มกล้องวงจรปิดและติดตั้งใหม่ทั้งหมด สองหมื่นสองร้อยสิบเจ็ด ตัว เปิดป้ายรถเมล์รูปแบบใหม่ Smart Bus Shelter เปิดใช้งานกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรายการอื่นๆซึ่งการแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตก็มีหลากหลายกรณีไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันว่าเส้นทางนี้สร้างทิ้งไว้เป็นสิบปีแล้ว มั่นใจว่ามีก่อนรัฐประหารด้วยซ้ำ และเมื่อก่อนก็มีแค่ฝั่งละสองเลนด้วย อย่าเคลมมั่ว คนใช้เส้นทางก็ออกมาช่วยกันยืนยันอีกเสียงนะคะว่าอันนี้สร้างมานาน จากคนที่บ้านอยู่ลาดพร้าวทำงานลาดกระบังเขาบอกว่าก่อสร้างนานมาก แค่มาเสร็จตอนปีนั้นแค่นั้นเอง ส่วนโครงการทางเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสายสอง นี้ใช่งบกรมทางหลวงชนบทหรือเปล่า และมีการสร้างมาตั้งนานแล้ว ไม่เว้นแม้แต่โครงการที่หลายคนยอมรับว่าเกิดในสมัยผู้ว่าอัศวินจริง ก็ยังถูกคอมเมนต์จนทัวร์ลงยับ โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดถนนมหาราช ที่ถูกมองว่าเป็นโครงการสิ้นเปลืองงบประมาณ ประชาชนใช้ประโยชน์จริงได้น้อยมาก
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ